บุญที่บุคคลทำไว้แล้ว ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไป ชีวิตมนุษย์ไม่ได้สูญไปกับความตาย ความตายทำให้กายเนื้อแตกดับเท่านั้น กายทิพย์จิต บุญและบาป ดีและชั่ว ยังต้องดำเนินต่อไป ไปสู่ที่ดี ไปสู่ที่ชั่ว ไปตามกรรมและผลของการให้กรรมจากบุคคลนั้นๆ บุญบาปจึงสำคัญมากและมีบทบาทมาก คุณสมบัติแห่งใจไม่เหมือนกัน เพราะคนเราบางคนเชื่อบุญ เชื่อบาป เชื่อนรก เชื่อสวรรค์ เชื่อโลกนี้ เชื่อโลกหน้า บางคนยากที่จะเชื่อ ยากที่จะเข้าใจ บางคนรู้จักรู้แจ้ง ตรองจนเห็นได้ด้วยปัญญาของเขาเอง บางคนต้องเชื่อตามผู้รู้ เชื่อตามท่านผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน บางคนต้องการความเชื่อก่อน ความเข้าใจ บางคนต้องทำความเข้าใจก่อน บางคนต้องเข้าใจจึงจะเชื่อ เชื่อจึงดำเนินต่อไปได้ เชื่อแล้วจึงแสวงหาความรู้อันยิ่งขึ้นต่อไป เพื่อรู้อย่างถ่องแท้ในการกระทำของตน ท่านจึงให้ถือว่า บุคคลผู้มีศรัทธาอันตรงถูกต้องแน่วแน่นั้น ย่อมได้บันไดขั้นต้นในการพัฒนาปัญญา มีศรัทธาเพื่อความรู้แจ้งรู้จริง รู้ชัด เมื่อเราเชื่ออย่างมั่นคง มีปัญญาประกอบในการเชื่อนั้นแล้ว ย่อมนำไปสู่การประพฤติดีประพฤติชอบ ก้าวไปข้างหน้าด้วยคุณธรรม อบรมตนในความดีด้วยธรรมะ นำหน้าไปด้วยปัญญาอันตรงอันถูกต้อง ผู้เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมตระหนักรู้เรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องโลกนี้ เรื่องโลกหน้า เรื่องเหตุ เรื่องผล เรื่องเหตุ เรื่องปัจจัย มีใจน้อมไปในทางที่จะเชื่ออย่างตรงถูกต้อง และนำสู่การประพฤติดี ประพฤติตรง ประพฤติชอบ ประพฤติดำเนินเดินไปอยู่ ในอริยมรรคอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประกาศไว้แล้วนั้น เช่นนี้เขาจึงจะพรั่งพร้อมด้วยความประณีตสงบ ด้วยธรรมะและความสว่างในใจ จนรู้ได้ด้วยตนของเขาเอง ว่าการที่คุ้มครองรักษาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ และเฝ้ารักษาขัดเกลาจิตของตนนั้นเป็นงานเร่งด่วน และเป็นงานที่ไม่เปลืองเปล่าจากเวลา ข้อนี้เราท่านทั้งหลาย ควรพิจารณาเป็นอันดับแรกเป็นการเร่งด่วน เพราะชีวิตแห่งเราท่านนั้นเป็นของน้อยเหลือเกิน เป็นของสั้นมากๆ อย่าพะวักพะวงอยู่กับอารมณ์ อันโลภ อันโกรธ อันหลง อันเมา อันเล่น เป็นไปเพียงแค่วันวันนี้เท่านั้นจะได้ประโยชน์อะไรเล่ากับชีวิตที่ไม่ทำประโยชน์สุขให้แก่ตนเอง